วันนี้ต้นมีอะไรที่จะแนะนำนะ อันนี้ สำหรับคนที่ทำสีบ่อยอยู่ฟิลิปปินส์หรือทุกคนที่อยากทำสีเปลี่ยนสีบ่อยๆไม่อยากให้ผมเสียผมแห้ง ก็เหมือนน้องขนมจีนเนี้ยจ้างเลยขนมจีน น้องเขาทำสีผมบ่อยใช่ไหมครับ บ่อยแล้วผมแห้งมาก คนที่อยากเปลี่ยนสีผมทำดำแล้วทำมืดแล้วอยากให้มันสว่างขึ้น ใช้อันนี้ช่วยนะครับ มันเป็นเทคนิคตัวหนึ่งที่ ทำก่อนจะทำสี ชื่อว่าOlaplex มันอย่างนี้นะครับ ต้องลองถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง วันนี้น้องขนมจีนจะไปเปลี่ยนสีให้มันสว่างขึ้น วันนี้น้องรับปริญญา ผมเข้มเกือบดำนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าผมจะแห้งเสียลงไหมตามดูขั้นตอนนะครับ ยังไม่สระผมนะครับต้องทำอันนี้ก่อนคือ Olaplex จะผสมกับน้ำ1:90 1:90ความหมายคือว่า ต้องผสมถ้าไม่ผสมมันจะเข้มข้น แล้วก็เราจะ ป้ายเข้าเส้นผมนะครับ เบอร์ 1 5 นาทีเบอร์ 2 20 นาทีแค่นั้นนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
เย
หนูรู้สึกยังไงครับผมแห้งไหม
้ รู้สึก สวยมากแบบไม่แห้งไม่แห้งเลยค่ะ
ไม่แห้งไหมไม่ปล่อยเป็นวุ้นเนาะ
ทำสีผมที่นี่ไม่เคยแห้งเลยไม่เคยเป็นวุ้นเลยค่ะ
ไม่ใช่ตัวนั้นมันช่วยที่ช่างช่วยไม่ได้ผมกัดอะไรมันก็กัดหมด
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าเราก็ยังกัดไปนี่เต็มเลย วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อสีดำมาถ้าใส่เสื้อสีดำมันจะกัดเต็มมันเป็นจุดอยู่ตรง
หูย ใช่ค่ะก็ผมอันนี้นะคะเอาไปใช้ถ่าย MV นะคะซิงเกิลใหม่นะคะของจีนวันพรุ่งนี้ค่ะใครอยากจะรู้นะคะว่าลุคนี้จะเป็นยังไงต้องคอยติดตามค่ะ
เดี๋ยวสะบัดผมนิดนึงว่ามันแห้งตรงไหนไหมอะไรนี้
โอเค หนึ่งสองสาม
โอเคนะ
ผมสวยมากชอบ
ใครอยากได้
ไม่ทำสีนี้นานแล้ว
ก็มาที่นี่ Phoenix At One ไม่ต้องบอกคิวใครเขาจัดช่างให้เองโอเคไหม ดีครับ
บ๊ายบาย